เอาเอาทั้งสองอย่างไหมหรือจะเอายังไง
แปลงผักตระกูลผักสลัดใบสีเขียว ลักษณะรูปทรงสวยงามนี้เป็นของนางพิกุลบึงใส สมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักอินทรีย์บ้านหนองม่วงชมพูทอง ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู ที่เริ่มจากเป็นคนชอบรับประทานผักทุกชนิด โดยเฉพาะตระกูลผักสลัด เช่น Red Oak Green Oak Red Batavia Lacinato Kale คะน้าฮ่องเต้ และอื่นๆ ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง
เทรามันจะนานกว่าเคมีประมาณ
จึงศึกษาหาความรู้และนำเมล็ดมาทดลองปลูกแบบอินทรีย์
เคมีนี่จะช้าแต่ว่า ถ้ามันขึ้นแล้วมันจะปลอดสารค่ะ ไม่ได้ใช้เคมี เราจะรองพื้นจากปุ๋ยหมัก ฝุ่นหมักที่เรา เศษผักอย่างนี้เราก็จะเอาไปใส่อ่าง แล้วเราก็ไปทำ หมักกับ มูลวัว มูลหมูมูลไก่อย่างนี้นะคะ แล้วเราให้มันได้ประมาณสองสามเดือนมันก็จะเปื่อยแล้วเราค่อยเอามา มารองพื้นก่อนปลูก จะทำให้ผักเราโตขึ้นมันจะสวยโดยไม่ได้ใช้สารเคมีทีนี้เวลาเราเอาลงแล้ว ลงปลูกประมาณถ้าถ้าต้นมัน นี่แล้วเราก็เอาน้ำหมัก น้ำหมักมาลด ลดอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ ประเภทศัตรูพืชเกี่ยวกับผักสลัดมันไม่ค่อยมีศัตรูพืช อ๋อไม่
บันวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกผักอินทรีย์บ้านหนองม่วงชมพูทอง ตั้งเป็นเกษตรแปลงใหญ่ มีสมาชิก สี่สิบสอง คน พื้นที่ สิบ ไร่เศษ แบ่งพื้นที่สาธารณประโยชน์รกร้างให้สมาชิกคนละหนึ่งงาน ได้รับการสนับสนุนบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ให้สมาชิกไว้ปลูกผักเป็นรายได้เสริมในครัวเรือน โดยมีกติกาห้ามใช้สารเคมีภายในสวน มีการวางแผนการผลิตพืช การวางระบบน้ำภายในแปลง การใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอย่างเหมาะสม รวมถึงการทำสารชีวพันธุ์ใช้เอง เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช
เชื้อเชื้อรานะครับเพื่อป้องกันโรคโรคโรคราที่เกิดเกิดกับพืชผักนะครับเชื้อราโดยผลิตไตโคไตโคโดมาแล้วก็ บิวเวเรียที่ใช้ในการป้องกันกำจัด หมัดผักหรือ หนอนแมลงต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสารสารชีวพันธุ์อื่นๆนอกจากนั้นก็สนับสนุนเรื่องของการใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับโดยทางเราก็จะมีงบประมาณสนับสนุนบางส่วนและก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน เพิ่มเติมบางส่วนนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้ลดการใช้ ปุ๋ยเคมีน้อยลง
สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพู ได้เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนการทำหัวเชื้อในการผลิตสารชีวพันธุ์ได้แก่เชื้อราไตโคเดอร์มา เชื้อราเมตาไลเซียม เชื้อราบิวาเรีย และสารไล่แมลง ให้สมาชิกในกลุ่มได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำไว้ใช้เอง เพื่อนำไปใช้ในการกำจัดศัตรูพืชและแมลง ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ผลผลิตที่ได้นำไปจำหน่ายในตลาดชุมชน ส่งจำหน่ายให้กับโรงพยาบาล และห้างสรรพสินค้า
ภายในกลุ่ม
การใช้ตัวชีวภัณฑ์ต่างๆในการกำจัดศัตรูพืช ดีตรงที่ว่าหนึ่งเราไม่ได้สัมผัสสารเคมีโดยตรง สองผักที่เราปลูกส่วนมากจะเป็นบริโภคในครัวเรือนบ้างหมู่บ้านบ้าง ส่วนหลังจากนั้นก็จำหน่ายตลาดชุมชน จริงๆแล้วข้อดีของมันก็คือเรา ไม่ได้ซื้อสารเคมี เพราะว่าเราได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกลุ่มอารักขาพืช เราไม่ได้ลงทุนเลยครับผม
ผลจากการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษของกลุ่มเกษตรกรที่นี่ทำให้พวกเขาได้บริโภคผักที่ปลอดภัยและมีรายได้เสริมโดยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายกับสารเคมีบนวิถีชีวิตแบบพอเพียง ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน